นอกหน้าต่างเกิดเรื่องร้ายๆจะถูกใครๆทำร้ายฉันไม่หวาดกลัว
ครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผู้กำกับ สวัสดีครับ
ได้เรื่องว่ายังไงบ้างครับ
ตำรวจตั้งด่านสกัดไว้หมดแล้วแต่ยังไม่เจอตูน สงสัยมันไม่ได้วิ่งถนนสายหลัก
ป่านนี้ไม่รู้หนีข้ามไปจังหวัดไหนแล้วนะคะ
ไอ้โจรใจร้าย ไม่รู้ว่ามันจะจับหลานข้าไปทำไม
แม่ ทำใจดีนะอย่าร้องไห้ไปเลยอุ้ยตำรวจก็มีเป็นกองร้อย โจรคนเดียวแท้ๆเดี๋ยวเดียวก็จับได้นะแม่นะนะ นี่ พูดอะไรอะคิดหน่อยนะใช้สมองซะบ้างแม่ฉันกำลังเครียด
ขอโทษค่ะคุณมิน
หนังลูกสะใภ้ก็แสนจะงี่เง่า ก็รู้ว่ายุทธนามันถูกช่วยออกไปได้ ยังไปเดินล่อมันอีก
ถ้าน้องฉันรู้ว่าวันนี้อยุธนามจะถูกชิงตัวออกมาก็คงจะไม่ออกไปข้างนอกหรอกนะ จะโทษอะไรใครก็หัดใช้สมองที่มีอยู่น้อยนิดคิดซะก่อน
แม่เนื้อที่สมองเยอะแต่ไม่มีอยากสิ
พี่มีน เวลาอย่างนี้ยังทะเลาะกันอีกเหรอ
เอ้า ก็มาหาเรื่องฉันก่อนนี่
ก็ฉันเห็นพี่นั่นแหละฟาดงวงฟาดงาไปทั่วเลยอ่ะ
ที่จริงอ่ะ เพราะพวกแกสามคนพี่น้องเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุ หาแต่เรื่องซวยๆมาให้ไอ้เสือไอ้เสือถึงต้องเสี่ยงตายแบบเนี้ย อย่าร้องไห้สิ เชื่อฉันนะ แม่นะ
แม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ หนูมุกกับไอ้เสือนะมันเป็นคนดีคุณพระคุณเจ้าต้องคุ้มครองให้ปลอดภัย ไม่มีใครทำร้ายมันได้หรอกแม่ นะ
คุณจะพาฉันไปไหนอะ
ข้ามชายแดนสิอีโง่ ข้ามได้เมื่อไหร่นะกูว่าปลอดภัยแล้ว น้องมุก
คุณหนีไปแล้วปล่อยฉันไปเถอะนะ
เงียบนะแล้วตามมามาสิ นี่เลยมา น้องมุก
แม่ยอมนอนแล้วเหรอพี่มิน
ยอมซะที่ไหนอะ ฉันต้องให้ยานอนหลับถึงได้สลบสลายไปเนี่ย นั่งพยาบาลอะไรก็ไม่รู้ ดันมาลาวันนี้เซ็งจริงๆ ในเรื่องเพิ่มเติมอะไรบ้างหรือเปล่า
ตำรวจถ้าบอกว่าไอ้เสือน่ะติดต่อมาแล้ว แต่ถ้าทางอยุธนาเนี่ยมันจะพาหนูมุกหนีออกทางชายแดน แต่ไอ้เสือตามไปแล้วล่ะ
ฮะ ไอ้เสือตามไปแล้วเหรอ โอ้ยตายแล้วไอ้เสือนี่ทำไมโง่อย่างนี้นะเอาอาวุธก็ไม่มีดันตามไปทำไมก็ไม่รู้แท้นี่จะปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจแค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
ไอ้เสือมันไม่ได้โง่หรอกนะพี่ ที่มันทำไปเนี่ยเพราะมันรักหนูมุก ฉันคิดว่าไอ้เสือเนี่ยมันยอมเลือกที่จะตายเองซะดีกว่า ที่จะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีหนูมุก ฉันไม่เคยเห็นคู่รักคู่ไหน ที่รัก ห่วงใย และเข้าอกเข้าใจกันมากเท่านี้เลย จากนี้แหละมั้งที่เขาเรียกว่ารักแท้
มาไป
ปล่อยนะ
เร็ว เร็ว ไป ไป
ฉันจะนั่งพัก ฉันทนต่อไม่ไหวแล้ว
ลุกขึ้น ฉันบอกให้ลุกขึ้นไง
แต่ฉันเดินไม่ไหวแล้วจริงๆนี่
ไม่เดิน ก็รอผัวแกมาเก็บศพแกที่นี่ก็แล้วกัน จะลุกขึ้นมาไหม
คุณไม่กล้ายิงฉันหรอก ถ้าคุณฆ่าฉัน แล้วคุณจะเอาใครเป็นตัวประกัน ตำรวจตามมาเมื่อไหร่ คุณเสร็จแน่
คิดว่ากูไม่กล้าฮะ กูไม่กล้าเหรอฮะไปไหน กล้าหรือยัง คราวนี้จะไปได้ยังหรือจะเป็นผีเฝ้าป่าอยู่นี่มาขึ้นมาสิ มา
ปล่อยนะ
เอานี่
มอบตัวซะเถอะยังไงคุณก็หนีไม่พ้นหรอก ต่อให้หนีข้ามชายแดนไปได้แล้วคุณจะใช้ชีวิตต่อยังไง
เฮ้ย
คุณอยากมีพลังชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหุบปาก ผีจอบปากมาพูดไงวะ
คิดดูดีๆนะ ติดคุกก็ยังมีวันได้ออก แต่ถ้าคุณหนี
เฮ้ยนี่ กูหนีไม่พ้นก็เพราะมีมึงเป็นตัวถ่วงเนี่ยแหละ กูมาถึงนี่ก็ดีแล้ว สู้กูเสี่ยงต่อไปคนเดียวจะดีกว่า แต่สำหรับมึงเนี่ยนะ หมดประโยชน์สำหรับกูแล้ว อ๋อฮะ ไปแล้วเนี่ยมึง
พี่เสือ
เฮ้ย จบกันสักที รักกันมากใช่ไหม ตายพร้อมๆกันนี่หรอวะ
พี่เสือ พี่เสือ พี่เสือเป็นอะไรหรือเปล่าอะ ตอบมุกสิ พี่เสือ พี่เสือ
น้องมุก
พี่เสือ
สัญญา ถ้าฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะไม่ยอม ให้ใครมาทำน้ำตาเธอลินหลั่งไหล ฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่ไป ไกลๆที่ไหน ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปจนวันสุดท้าย ด้วยหัวใจ
น้องมุก
ฉันที่หลายคนบอกดูเข้มแข็ง ฉันไม่มีแรงขัดใจเธอสักที คงเพราะหัวใจที่เธอมี ดีกว่าคนไหนไหน
น้องมุกปลอดภัยแล้วนะ
ต่อไป
พี่เจอกับน้องมุกแล้ว น้องมุกไม่ต้องกลัวแล้วนะ
ของเธอจากนี้ จะมีอะไรโหดร้ายกระเทือนถึงจิตใจ ขอเพียงแค่เธอบอกเพียงเธอกอดฉันสัก
บาดแผลภายนอกไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ส่วนภายในเท่าที่เอ็กซเรย์ดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติ น้องมุกสบายใจได้แล้วนะครับ
หมดเรื่องวุ่นวายสักทีนะคะพี่เสือ หวังว่า เราคงไม่ต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้แล้วนะคะ
พี่ก็หวังว่าอย่างนั้น แล้วน้องมุก พี่ถามอะไรหน่อยสิ
อะไรเหรอคะ
น้องมุกทิ้งสร้อยเอาไว้เพื่อให้ตำรวจเห็นหรือว่ามั่นใจว่าพี่จะตามไปช่วย
อย่างหลังค่ะ พี่เสือสัญญากับมุกไว้แล้ว ว่าจะคอยดูแล แล้วก็ปกป้องมุกตลอดชีวิต พี่เสือไม่เคยผิดสัญญากับมุก มุกมั่นใจ ว่ายังไงพี่เสือก็ต้องมาช่วยมุกจนได้
ฉันไม่เคยยอมให้ใครทั้งนั้น ฉันไม่เคยทำอะไรให้ใคร เมื่อแพ้ให้เธอทั้งหัวใจ เหตุผลมันคืออะไร